พี่น้องไปแหย่ไข่มดแดงมา แหย่อยู่บ้านจ้า แต่มาออกอยู่สวนเนาะ มาเอาแม่เพิ่นออกอยู่สวนจ้า ตั้งท่าดีๆ จ้ะ ม้วนหนึ่งสิเป็นแม่เป้งเบิดละจ้า เพิ่นขึ้นต้นม่วงต่อ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ ได้หลายอยู่จ้า วิธีเอาไข่มดแดงออก แม่เพิ่นสิขึ้นมาเป็นพุ่มเป็นพวงจั่งซี้จ้ะพี่น้อง เอาแม่เพิ่นไปปล่อยต่อ ไปปล่อยต่อจ้ะ ไข่มดแดงอยู่บ้านยายบุญพอได้กินอยู่เด้พี่น้อง แหย่ยามใดก็ได้กินซุเที่ยวเนาะ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ ตอนนี้เอาแม่เพิ่นออกก่อน เอาแม่เพิ่นออกก่อนจ้ะ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้อง เทิงแหย่เทิงฟ้าวมื้อเช้านี้ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง แต่อ่อนซ้อนอยู่ ได้บักหลายหนึ่ง แหย่อยู่เฮือนเด้อค่ะพี่น้อง มดแดงแหย่อยู่เฮือนเนาะ บ่ได้ไปแหย่ไกลเด้อ ยายบุญแหย่อยู่บ้าน แหย่อยู่เฮือน เดี๋ยวเทออกก่อนเนาะ เทน้ำออกก่อน มาแม่ออกเล่นอยู่สวนนำพ่อใหญ่จ้า เดี๋ยวสิไปแหย่อีกอยู่ค่ะ ยังมีอีกอยู่เด้ ยังมีอีกอยู่หลายฮังอยู่เด้จ้า เอาแม่เพิ่นออก เหลือแต่ไข่ ออกบ่ทันได้เบิดดีคักจ้าพี่น้อง ออกบ่ทันเบิด เดี๋ยวสิไปเลือกอีกก่อนเด้อ เดี๋ยวสิไปเลือกอีกก่อน พุ้นนะ เป็นแม่เป้งกับปานนั้นจ้ะ เพราะว่าเป็นแม่เป้งเนาะ เพราะว่ามื้อนั้นแหย่ ฝีมือบ่ ฝีมือล้วนๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ขอบคุณในการรับชมนะคะ